น้องเบลป้าดมองไม่ออกเลยสวัสดีครับผม ครับ
วันนี้นะคะมาเตะฟุตบอลการกุศลกระชับมิตรนะคะทุกคนมีพี่ๆศิลปินมากมายหลายท่านนะคะ
ใช่ โอ้โห
วันนี้อากาศก็บ่ค่อยเป็นใจปานใดแต่ว่าเฮาก็เต็มที่นะคะ เพื่อการกุศลในครั้งนี้นะคะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย ครับแต่ว่า
อันนี้มีครบทีมพอดีค่ะแม่บ่มีตัวเปลี่ยนพร้อมค่ะบ่มีสิทธิ์เมื่อยค่ะ
เอา
บ่มีสิทธิ์เมื่อยบ่มีสิทธิ์สวงพอ
จะคนค่ะเนี่ยทั้งหมดนี่จะคน
11 คนค่ะ
11 คน
แม่นบ่
สิร่วม
สองคน
รวมน้องด้วยไหมรวมน้อง
สิร่วมไอ้น้อง
เข้าไปย่อ เดี๋ยวเราจะไม่สวยมาจะ
ปั๊มมาสนามไหมปั๊มมาเราไปยืนสนามไหมเราสนาม
ทีละกำลังไปเปลี่ยนเสื้ออยู่นะครับผม มาถึงบริเวณตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้ออยู่นะครับ